คนไทยจะได้อะไร 30 ปีคืนสัมพันธ์ไทยซาอุ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ Jub Kaokui ด้วยนะ เกิดขึ้นหลังจากที่นายกไทยเข้าพบผู้นำของซาอุดิอาระเบียวันที่ 25 มกราที่ผ่านมา เป็นการรื้อฟื้นความร่วมมือในหลายด้าน เช่น ด้านการท่องเที่ยวที่คาดการณ์ว่าจะมีรายได้ไม่ต่ำกว่า 5,000 ล้านบาทต่อปี ด้านพลังงาน ได้ร่วมทุนพลังงานสะอาด ด้านแรงงานเกิดโอกาสงานให้คนไทยอีกครั้ง ส่วนด้านสุขภาพ พร้อมรับนักท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ ด้านอาหาร โอกาสผู้ประกอบการอาหารไทย ด้านความมั่นคง แก้ปัญหาความไม่สงบชายแดนภาคใต้ และส่วนด้านการศึกษาและศาสนา ถือเป็นโอกาสแลกเปลี่ยนด้านการศึกษาและภาษาด้วยกัน รวมถึงด้านการค้า เพิ่มโอกาสให้ SME ไทยสู่การค้าตะวันออกกลาง และสุดท้ายด้านกีฬา โอกาสส่งเสริมมวยไทยให้เป็นที่ยอมรับในภาคตะวันออกกลางมากขึ้น หวังว่าการสานสัมพันธ์ครั้งนี้จะแปลงไปสู่เป็นนโยบายปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม แก่ประเทศได้ในอนาคตต่อไปแน่นอน อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ Jub Kaokui ด้วยนะ